เปิ้ลทำอะไรอยู่น้อง
อ๋อกำลังจะไปรีวิวรถ Xpander ให้ลูกค้าพี่
เหรอผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยเหรอวะ
ผ่านสิพี่ ไปด้วยกันเปล่า
โอ โอเครอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปด้วย
จ้า
ไปเปิ้ล
ไปพี่
เออ
ลองรถรีวิวให้ลูกค้าหน่อยวันนี้รถเข้าใหม่
อืม
คันนี้ปีแบบใหม่มากเลยพี่ ปี22
22เหรอวิ่งเท่าไหร่
50,000โลเองอะพี่
โอ้โห
รถอย่างใหม่อะ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือ
warranty ศูนย์หมดปี2027อ่ะตัวนี้รับประกัน5ปีแสนโล
ๆโอ้โห ใช้สบายใจหายห่วง เนี่ย
ไอ้ยะน้อง
เกียร์ smooth
ตัวนี้เกียร์ดีตัวนี้เป็นเกียร์4 speed
อืม
พี่ว่าวิ่งดีว่ะ
เนี่ยพี่เกียร์สับเร็วมากเลย
อืม
ไม่กระโชกโฮกฮากด้วย
ถือว่าเป็นเครื่อง1,500ที่วิ่งดีตัวเนี้ย
ใช่เนี่ยตอนนี้วิสัยทัศน์เนี่ยดีมากเลยอะ
อืม ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะตัวนี้นะมิติทั้งกว้างทั้งสูงทั้งยาว
อืม
ขยายกว่าตัวปกติทั่วไป
โหเนี่ยช่วงล่างนุ่มนวลด้วยพี่
อ๋อแน่นอนเดตัวคอสตัวนี้มัน ช่วงล่างกับสปริงคนละตัวกับตัวธรรมดา
อ๋อถ้างั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปกันหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องกลัวโยเลยนะช่วงล่างนุ่มนวลแน่นอน
อืม สบายสบาย เออว่ะพี่ว่าวิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีอะสูงดี
ใช่พี่เห็นไหมคอร์สข้างหน้าเนี่ยเปิ้ลว่าวิสัยทัศน์พอๆกับที่เราขับคอร์สเลยอะ
อืม อืม โอ้ cruise control ก็มีนะ
ใช่ฟังก์ชันก็มีเยอะเลย
เอออย่าลืมพาพี่ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
อ๋อ <laughs> ไปพี่เดี๋ยว
<laughs> อย่าลืมเลย
ไป enjoy กันร้านเตี๋ยวเป็ด
เออ ได้เบาะภายในเป็น two-tone
ใช่เบาะภายในเป็นเบาะหนังเป็น
ดำน้ำตาล
two-tone
7ที่นั่ง
แล้วแถวสองกับแถวสามปรับระนาบเดียวกันด้วยพี่
เออนั่งดี
แล้วก็บางทีแบบอยากจะเก็บของนะ
อืม
มันท้ายมันกว้างไง
อืม
เก็บของพับระนาบเดียวกันเก็บของได้เยอะอีก
สะดวกถ้าพูดถึงนะใจพี่นะถ้าใครหารถสไตล์เขาเรียกว่า
สะดวก
crossover หรือ MPV นะ7ที่นั่งนะ
อืม
พี่ว่า Xpander Cross เป็น ทางเลือกอันดับต้นๆที่น่าสนใจ
เปิ้ลว่ามันน่าสนใจยิ่งกว่าเพราะอะไรไหมพี่ตอนนี้ราคามือสองราคาลดไปเยอะมาก
อืม ใช่
ตอนออกป้ายแดงเท่าไหร่นะพี่พีท
คันนี้เฉียดเฉียด900,000 บาท
โอ้โห900,000
อืม
แล้วตอนนี้เราปี22
อืม
ไม่50,000โลขายอยู่ที่เท่าไหร่พี่
อืม 569,000 บาทครับ
โอ้โห569,000 บาทหายไปหลายแสนคุ้มนะพี่
อืมพี่ว่าน่าใช้น่าใช้
น่าใช้น่าใช้เท่ากับว่ารถใช้แค่ปี2
อืม
ปีเองอะ
ใช่เฮ้ยนั่งสบายว่ะเปิ้ล
เนี่ยพี่เมื่อกี้หนูเข้าโค้งมานี่เปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนไม่มีโยกเลย
อืม อืม ความโยนไม่มีเลยนะ
แทบจะน้อยมาก
พี่นั่งพี่รู้สึกเลย
ใช่
อย่างพี่ขี้ร้อนนะมีช่อง ระบายอากาศเพิ่มความเย็น
ใช่เนี่ยแอร์หลัง
มิติภายในสบาย
เนี่ยนั่งแถวสองแถวสามไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพราะว่าไอ
อืม อืม
มันมีแอร์ที่มันกระจายไปถึงด้านหลังอยู่แล้ว
อืมภายในก็หรูหรานะ
ใช่ใช่
ตรงคันเกียร์นี่ก็เป็น piano black สวย
ใช่
ดูดี คอนโซลก็เป็น soft touch น่าใช้
อืมใช่พี่
อืม ขับดีขับดี โอ้ feeling เป็นไงเปิ้ล
ดีมากเลยพี่
เออน่าใช้นะตัวเนี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเลน
อืม
เอ้ย
พี่จะบอกเขาเซ็ตช่วงล่างตัวนี้มาดีอะ
ไม่โยนเลย
ถึงจะดูสูงแต่ว่าไม่โยนเปิ้ลว่าปะ
ใช่เลยพี่อย่างเมื่อกี้เราเปลี่ยนเลนนะ
นี่อะไรเนี่ยอืม อืม
มันว่าโอเคเลยอะ
อืมกระชับ
กระชับกระชับแล้วก็เวลาในการอัตราในการขับขี่เร่งเครื่องนี่นะแบบ
อืม อืม
อุ้ยเลียชิดมาก
น้องอย่าลืมร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่นะ
ไม่ลืมพี่นี่เดี๋ยวข้างหน้าเลยถ้ามาแถวถนนพัฒนาการตัดใหม่นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คุณชายนี่มันกินบ่อยมากอร่อยด้วย
อืม อืม ของดีย่านพัฒนาการตัดใหม่
ใช่ใช่นี่ทุกคนดูนะ รถจอดยาวมาก
โอ้โห
นู่นยาวไปถึงตรงนู้นเลย
โอ้โห แม่ง
นี่ อุ้ย
คิวยาวแน่นอนเลย
คิวยาวแน่นอนเลย
เออชะลอหน้าร้านหน่อย
อันนี้แค่เฉพาะหน้าร้านริมถนนนะ
อืมชะลอหน่อย คุณชายก๋วยเตี๋ยวเป็ด คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราหาที่จอดกันเปิ้ล
ได้พี่
โอเค